ไบเดนใช้เบี้ยยูเครน บีบรัสเซียถล่มเมกา-นาโต้ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ @thaimove_institute ค่ะ ช่วยกันแบ่งปันการรับรู้ที่เท่าทันสถานการณ์ที่มันกำลังกระทบกับชีวิตของเรา ประเทศของเราอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงนะคะ มาดูกันวันนี้ สปอตไลท์ส่งไปไหน สปอตไลท์ทั่วโลกล้วนส่องไปยังสมรภูมิตัวแทนยูเครนอย่างเคร่งเครียด และเอาใจใส่ที่สุดเมื่อยูเครนมันมือไม่เลิกค่ะ จัดลูกยาวจากนาโต้ประเคนรัสเซียแบบรัวๆ งานแรกก็ ATACMS ของสหรัฐจัดไป 6 ลูก รัสเซียสกัด 5 เข้าเป้าหนึ่ง แต่เสียหายไม่มาก เคียฟบอกทำลายคลังอาวุธรัสเซียยับ แต่กลาโหมรัสเซียไม่ได้ยืนยันนะคะ ว่าคลังอาวุธถูกทำลายทั้งหมด แต่มีความเสียหาย Storm Shadow ของอังกฤษจัดไปอีก 11 ลูกวันต่อมา รัสเซียยืนยันสกัดได้หมด เคียฟยิงไปที่เคิร์สนะคะ พยายามโจมตีที่ไซต์นิวเคลียร์ไม่สำเร็จ ต่อมาฝรั่งเศสแคนาดาออกมาเชียร์และส่งลูกยาวของตัวเองให้เคียฟทันที ของฝรั่งเศสนะ Scalp ก็คือ ลูกหลานหรือแปลงร่างของ Storm Shadow นั่นแหละ เพราะทั้ง Scalp และ Storm Shadow นั้นรวมพัฒนากัน 3-4 ประเทศในนาโต้ค่ะ แต่ สแตมป์ การันตีว่าเป็นของฝรั่งเศสในนาม Scalp ก็อีกแหละ เมื่อ Storm Shadow โดนจัดหนัก มีเรือ Scalp จะเหลือ นั่นก็คือทั้งฝรั่งเศสยังคงเป็นตัวตึง แต่แปลกไหม เยอรมันโดยชอบยังยืนยันว่าไม่เปลี่ยนจุดยืนเรื่องทอรัส ไม่ส่งทอรัสให้ยูเครน แปลกไหมคะ ต่อมาฝรั่งเศสแคนาดาที่ออกมาเชียร์เนี่ยนะคะ ก็พูดแบบปากกล้าขาสั่นไม่ต่างกับอังกฤษค่ะ ในขณะที่ฝ่ายทหารบอกว่าเชียร์เต็มที่นักการเมืองเชียร์เต็มที่ แต่นายกรัฐมนตรีบอกไม่เกี่ยวกับเรานะ เราแค่สนับสนุนยูเครน กล้าพูด ทั้งหมดละค่ะ ทั้งแคนาดา ทั้งฝรั่งเศส แต่ถามมาครง สื่อถามนะคะ โอ้ เอาไปใส่ปากมาครงเลย บอกว่าแบบนี้แปลว่าฝรั่งเศสจะส่งทหารเข้าลุยที่ยูเครนไหม มาครงบอกว่าไม่ได้ตัดออกจากความเป็นไปได้ ไม่ได้บอกว่า yes แต่บอกว่า maybe แต่ไม่ได้บอกว่า must be นะคะ ถ้าบอก must be แปลว่าส่งแน่ แต่บอกว่า maybe หรือ would be ก็แปลว่าอาจจะส่งหรืออาจไม่ส่งรอ อะไรคะรอกดปุ่มก็ได้แต่แน่นอนตัวหลักนั้นอเมริกา จะให้เบอร์ลินนะคะให้เยอรมันเป็นตัวตั้งซึ่งก่อนหน้าเลือกตั้งเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โหห้าวหาญฮึกเหิมอัดทะลุทะลวงว่าปูตินทุกวันแต่หลังจากแพ้เลือกตั้งจ่อยค่ะขอร้องไปคุยกับปูตินจนกระทั่งเพื่อนๆสงสัยว่าตกลงไปคุยอะไร นะคะเห็นไหมว่ามันมีความต่างกันอยู่ในหมู่นาโต้แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะลุยรัสเซียเลขาธิการนาโต้ รองผู้บัญชาการบอกพร้อม 24 ชั่วโมง หลังยูเครนโจมตีเคิร์สรัสเซียตอบโต้ด้วยขีปนาวุธพิสัยกลางไฮเปอร์โซนิกตัวใหม่ IRBM โอเรชนิกที่เมืองดเนโปรเปตรอฟศูนย์อุตสาหกรรมทหารขนาดใหญ่ของเคียฟนะคะอันเนี้ยพังของจริงเพราะขีปนาวุธตัวนี้จัดทีเดียว 6 หัวรบเพียงแต่ไม่ใส่นิวเคลียร์เท่านั้นเองภาพที่เอาออกมาเนี่ยชัดมากเลยทิ้งดิ่งลงมาเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่เป็นไฮเปอร์โซนิกด้วยสกัดไม่ได้สิคะพังสิคะมีหลายคนนะคะหวั่นไหว ทั้งนาโต้เองทั้งสหรัฐเองฝ่ายทหารก็ยังคงปากแข็งค่ะฮึกห้าวเหิมหาญพร้อมลุยกับรัสเซียใน 24 ชั่วโมงนี้คิดว่าปูตินจะจัดมินินิวเคลียร์มากะลุยและดันหลังยูเครนลุยให้รุกต่ออีกให้โจมตีลึกในรัสเซียต่อที่ปรึกษาไบเดนไปกดดันให้เซเลนสกี้ระดมกำลังทหารให้มากขึ้นแล้วก็ให้ลดอายุด้วยเรียกว่าลูกเด็กเล็กแดงไม่ให้รอดไม่ให้เหลือให้เข้าเครื่องบดเนื้อโดนรัสเซียขยี้นี่คือเหตุที่ปูตินบอกว่าทุกครั้งจะโจมตีของหนักจะแจ้งล่วงหน้าให้ประชาชนได้อพยพก็ค่อนข้างได้ใจคนยูเครนนะคะมีจำนวนไม่น้อยนับแสนนะคะนู่นย้ายจากยูเครนไปเข้ามาริอุโปลไปทางไหนไม่รู้ล่ะอาจจะเดินทางออกไปข้างนอกแต่มาอยู่มาริโอโปลซึ่งรัสเซียตีได้ตั้งแต่2 ปีก่อนแล้วตอนนี้สร้างบ้านแปลงเมืองหน้าอยู่เพราะเคียฟตัดงบสนับสนุนทุกชนิดของประชาชนไปเทให้ทหารวงเล็บคอร์รัปชันทุกระดับชั้นทำไมชาวบ้านจะไม่รู้นี่นะคะนี่คือสถานการณ์ในยูเครนนอกจากนี้ชาวยูเครนที่กำลังถูกไล่ล่าให้เป็นทหารพากันเผ่นหนีออกนอกประเทศทุกวันในสนามรบก็พากันขอยอมจำนนบางส่วนไม่ขอกลับประเทศตัวเองด้วยซ้ำยิ่งไปเจอญาติญาติรออยู่ยิ่งไม่กลับแล้ว ขีปนาวุธโอเรสนิกที่เมืองเดเนโปร รัสเซียโจมตีไปแล้วมันสะเทือนขวัญคนยูเครนทหารยูเครนไม่น้อยนะคะไม่ว่าผู้นำนาโต้หรือผู้นำสหรัฐจะพูดยังไงก็ตามความไม่แน่นอนความอ่อนล้าความสิ้นหวังอันนี้คือสภาพการจิตใจของสังคมยูเครนใครบอกสื่อเยอรมันตัวตึงค่ะบิลค่ะเขาออกมารายงานพอล รูเทสเมอร์เขาเป็นรองบก.ของบิลนะคะบิลนี้นี่ตัวเอกเลยทุกครั้งที่จะ kick off ข่าวประมาณปฏิวัติส้มเนี่ยไม่มีพลาดบิลนำหน้าทุกครั้งครั้งนี้ก็เหมือนกันรองบก.เขาบอกว่าอะไรรองบก.บิลบอกว่านี่คือส่วนผสมที่เป็นพิษที่ผมรู้สึกได้ในเคียฟช่วงนี้นั่นก็คือสภาวะอ่อนแอล้าแล้วก็แบบว่าสับสนในกองทัพยูเครนและในหมู่สังคมยูเครนด้วยหากถามประชาชนในนักการเมืองเราล้วนมีส่วนผิดสถานการณ์จะรุนแรงมาตลอดบางครั้งก็ยังคงมีความหวังบ้างบ้างน้อยบ้างตามการที่ทางเคียฟสามารถโจมตีรัสเซียได้บุกไปเคิร์สนี่ยิ่งโอ้มีกำลังใจกันใหญ่ฉลองกันใหญ่มีการฉลองในผับในบาร์ด้วยแต่วันนี้จ่อยกันหมดนะคะ เมื่อกองทัพรัสเซียรุกคืบมากขึ้นเอาจริงมากขึ้นเลิกปราณีเลิกเห็นใจยูเครนอีกต่อไปผู้คนก็เริ่มถามกันแซดนะคะว่าเราจะทนได้อีกนานแค่ไหนกว่า 50% นะคะเกิน 60% ด้วยเขาทำแบบสำรวจคนยูเครนต้องการให้เคียฟเจรจาสงบศึกกับรัสเซียเราฟังไหมไม่สนใจหรอกค่ะเพราะตอนตัดสินใจก็ไม่ได้ถามประชาชนยูเครนมิคาโล โวโดยักอันนี้เป็นที่ปรึกษาปากดีปากแจ๋วตัวตึงคนสนิทเซเลนสกี้นะคะเขาแก้เกี้ยวว่าไอ้ที่ประธานาธิบดีปูตินใช้อาวุธใหม่เนี่ยเอาไว้ข่มขู่ชาติตะวันตกเท่านั้นแหละ แต่คนตายอะใครตอนนี้ก็เล่นงานทหารนะคะถ้ามันขยายใหญ่ความขัดแย้งจะไม่เลือกหน้าแล้วค่ะด้านทหารยูเครนให้สัมภาษณ์กับสื่อบิลเองนั่นแหละเพราะบิลเขาเป็นสายนาโต้ใช่ไหมคะฉะนั้นการขอสัมภาษณ์ใครมันก็ไม่ยากเขาเปิดเผยทหารของยูเครนเองเปิดเผยว่าสถานการณ์ในแนวรบที่แนวหน้าย่ำแย่มากขาดแคลนทั้งอาวุธขาดแคลนทั้งกระสุนขาดแคลนทั้งกำลังพลเรื่องกำลังพลเนี่ยปิดไม่อยู่ไล่ล่ากันอุตลุดทุบตีด่าทอลากกันประมาณว่าทำความผิดอาชญากรรมจะจับไปขังที่จริงจับมาไปเป็นทหารแนวหน้าไปตายใครมันจะยอมคะรองบก.บิลประเมินว่าการเจรจาอาจเริ่มหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งต้องการยุติสงครามยูเครนแต่คำถามคือยูเครนจะยอมเข้าร่วมเจรจาหรือไม่และทรัมป์จะบีบบังคับเคียฟด้วยวิธีไหนจะยุติความช่วยเหลือจากสหรัฐหรือไม่อันนี้เป็นคำถามจากบิลนะคะตัวตึง pro elite โลก แต่ที่ชัดเจนก็คือนี่บิลพูดเอง ปูตินแข็งแกร่งและมั่นใจมากกว่าที่เคยเป็นมา อะไรล่ะทำให้เขาพูดแบบนี้ สัปดาห์และเดือนหนึ่งข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน และอาจสำคัญต่อความอยู่รอดของยูเครน และนั่นหมายถึงยุโรปทั้งหมดด้วย เขาก็พูดแบบนี้ก็ชงให้เกลียดให้กลัวรัสเซียนั่นเอง ถูกปักหมุดสร้าง mindset ว่ารัสเซียจะบุกจะรุกรานจะคุกคามยูเครนไม่เลิก จริงหรือไม่ ไม่รู้ แต่ณวันนี้กระแสกลัวรัสเซีย เพียบในผู้นำของยุโรปเป็นส่วนใหญ่ แต่ถามว่าประชาชนล่ะ ถ้าเห็นด้วยเหมือนกันคงไม่มีประท้วงไปทุกเมืองหลวงของยุโรปหรอกนะคะ สภาพการแบบนี้ของยูเครนมีหรือที่สหรัฐและนาโตจะไม่รู้ รัสเซียยังรู้ เรายังรู้เลย ไม่เข้าใจหรือ ไม่ใช่ เขาเตรียมผู้มารับช่วงใหม่แล้ว เตรียมส่งไม้ให้โปแลนด์และอดีตสหภาพโซเวียตประเทศเล็กๆ ที่ไม่เอารัสเซียเลยโปรอเมริกาจัดอย่างลัตเวียลิทัวเนีย ไว้เสียบแทนยูเครน ลุยต่อ เขาเตรียมแล้ว ผู้สนับสนุนหลักของเดโมแครตและไบเดน จะยอมให้ทรัมป์มาทำลายแผนกระตุ้นสงครามทำลายล้างรัสเซียจริงหรือ สู้มาตั้ง 3 ปี เสียทั้งเงิน เสียทั้งหน้า เสียเครดิตไปเพียบ นอกจากจะเอาลูกยาวใส่มือเคียฟ ไปยั่วยุรัสเซียแล้ว ไบเดนได้เปิดฐานทัพทหารแห่งใหม่จ่อคอหอยรัสเซียแบบโต่งๆเลย ไม่เรียกท้าทายแล้วเรียกอะไร ฐานทัพแห่งใหม่ของสหรัฐอยู่ที่โปแลนด์ ใกล้นิดเดียวไม่กี่กิโลเมตรจากชายแดนที่ยูเครน และจากตรงนั้นยิงมาที่รัสเซียจิ๊บจิ๊บนอกจากนี้ก็มีฐานทัพที่เยอรมนี มีการเผยแพร่รายงานว่าทีมไบเดนเสนอให้ส่งขีปนาวุธนิวเคลียร์ให้เคียฟเพื่อปิดจ็อบรัสเซีย ส่งไปจริง ใครกันคะที่จะแหลกราน ถ้าไม่ใช่ยูเครน จะเละขนาดไหน นึกภาพไม่ออก แต่สหรัฐไม่เคยสนใจเลย ขอเพียงแต่บรรลุเป้าหมายทำลายล้างรัสเซีย และมีอำนาจเหนือโลกตลอดไปเท่านั้นใช่หรือไม่ เพราะรัสเซียแสดงชัดว่าแข็งแกร่งทางทหาร สามารถรับมือนาโต้มาได้ถึง 3 ปี ใครๆก็รู้รัสเซียไม่ได้รบกับยูเครนฝ่ายเดียว รัสเซียรบกับนาโต้ที่ใส่เครื่องแบบยูเครนต่างหากไบเดนต้องการล่อให้รัสเซียเปิดพิกัดฐานยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์มากกว่ากระมัง เพื่อเป็นเป้าหมายหลักที่จะตอบโต้ในช่วงนี้มันก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะ ตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานาโต้เคลื่อนไหวอย่างเต็มที่นะคะ กระจายกำลังที่ชายแดนติดรัสเซียรัวๆที่จริงทำมาแต่ต้น แล้วสื่อก็จะบอกว่ารัสเซียเปิดฉากลุกรานโน่นนาโต้ วางกองกำลังและต้นปียิ่งหนัก Steadfast เนี่ยยิ่งเอาไปเติมเอาไปเพิ่มพร้อมอาวุธด้วย ใครๆก็ล้วนมองออกว่าไบเดนกำลังเปิดฉากสงครามใหญ่ระหว่างนาโต้และรัสเซีย และไม่แคร์ว่าสหรัฐนั้นได้เปิดหน้าเข้าร่วมศึกแล้ว นั่นหมายความว่าคนสหรัฐประเทศสหรัฐจะเป็นปริปักษ์สงครามกับรัสเซียอย่างเป็นทางการ จะทำให้รัสเซียมีความชอบธรรมที่เอาลูกยาว มาเยือนที่วอชิงตันหรือไซต์งานนิวเคลียร์ของสหรัฐก็เป็นได้ ในทางปฏิบัติแล้วมันเท่ากับ kick off นะคะปฐมบทแห่งสงครามโลกครั้งที่ 3 เพราะมันจะไม่หยุดแค่นี้หรอก จับตาแผนรุกของสหรัฐยอมสังเวยยูเครนให้แหลกรานก็ได้ เพื่อบีบให้ปูตินสั่งถล่มฐานทัพอเมริกาในประเทศสมาชิกนาโต้ สองแห่งนะคะที่สดๆร้อนๆมาเรียสคาโรวาที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกให้ระวังไว้ให้ดีเชียวฐานทัพสหรัฐใหม่ที่โปแลนด์ ล่อเป้าให้โปแลนด์เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสแคนาดายั่วยุรัสเซียรัสเซียจะได้โจมตีไปที่เหล่านี้ และมันก็จะเข้ามาตรา 5 ของนาโต้ประเทศสมาชิกถูกรุกรานนาโต้จะต้องเข้าร่วมต่อตีที่จริงก็เข้ามาแล้วแต่ไม่หมดไม่เยอะแต่ถ้าเข้าร่วมทั้งหมดก็ต้องสามารถบีบประเทศสมาชิกส่งเงินส่งคนส่งอาวุธมาช่วยเต็มที่เต็มใจไม่เต็มใจไม่รู้ล่ะไบเดนอาจลืมไปนะคะ ว่าปูตินนั้นทั้งรู้ทันและไม่หวั่นไหวยั่วมากี่ทีแล้วตั้งแต่ต้นปียั่วแรงๆไม่ทำตามแรงยั่วมาตลอดเลยไม่เข้าทางเกมสหรัฐมาตลอดเลยแล้วก็แสดงชัดว่าไม่ต้องใช้นิวเคลียร์รัสเซียก็เอาอยู่ทั้งยูเครนและฐานทัพนาโต้ทั้งหมดในยุโรปเปิดแผนให้ดูด้วยว่าโจมตีทั้งหมดอะใช้โอเรชนิกนี่แหละเสร็จหมดอย่าลืมว่าถ้าลอนดอนไม่รอดวอชิงตันหรือจะรอดและไม่มีใครรู้พิกัดเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซียสักหน่อยเลยเอาไปเยือนคิวบามาแล้วรอบหนึ่งกองทัพเรือสหรัฐว้าวุ่นตามหาให้ควักเลยรู้อีกทีไปโผล่ที่ใหม่แล้วค่ะเพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเข้าใจและสนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทยธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ